ทุกสรรพชีวิตล้วนแล้วแต่เกิดมาเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือมวลมนุษย์ทั้งหลาย ชีวิตสัตว์ป่าเกิดมา อาจจะมีการแข่งแย่งกันบ้าง นั่นเป็นเพียงเพื่อความอยู่รอด เพื่อการหาอยู่หากิน เพื่อยึดครองพื้นที่ที่จะทำมาหากิน ในกระบวนการการดำเนินชีวิตของสัตว์ป่า เท่าที่เห็น เท่าที่สังเกต เขาก็มีความรักสมัครสมานสามัคคีในรูปแบบการเป็นอยู่แบบครอบครัว เป็นฝูง เป็นหมู่คณะ มีความเคารพนับถือเชื่อฟังผู้ที่มีอายุแก่กว่า นั่นหมายความว่าเขาเชื่อว่าผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ที่มีความรู้แก่กล้า มีความสามารถผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมาย เท่ากับว่าเขามีความรู้มีประสบการณ์รู้จักสถานที่ที่จะพาไปทำมาหากิน หรือรู้จักสถานที่ที่จะทำให้อิ่มท้อง ในหมู่มวลมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับ เกิดมาเพื่อดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ เกิดมาเพื่อสืบต่อและขยายเผ่าพันธุ์ เพื่อให้ดำรงอยู่ในสังคมโลกนี้ นอกเหนือจากการดำรงอยู่แล้วก็ต้องมีความรู้สึกนึกคิด แต่ส่วนใหญ่ก็คิดหวังแต่ว่าทำอย่างไรตัวฉันจะต้องเป็นผู้ชนะ ต้องเป็นผู้นำ ต้องเป็นผู้ได้ ด้วยเหตุนี้เองถึงได้มีการศึกษาหาความรู้ ยุคสมัยก่อนอาจจะไปศึกษาตามสำนักต่างๆ แต่ยุคนี้สมัยนี้สำนักต่างๆที่เขาเรียกกันก็คือสถานศึกษานั่นเอง ผู้ที่มีความรู้สูงส่งก็มีอาชีพมีหน้าที่มาเป็นผู้สอน ผู้ที่ประสบการณ์น้อย ยังไม่รู้ความยังไม่รู้เรื่องก็มาเป็นผู้เรียน ต่อมาก็มันเป็นอาชีพ อาชีพครูผู้สอน นักเรียนก็มีหน้าที่ต้องบำรุงสถานที่สถานศึกษา ต้องจ่ายค่าเรียนค่าเรียนอะไรต่างๆ ต่อมาเรียนมาเรียนมาก็จบไประดับชั้นตามลำดับตามลำดับ ผู้ที่มีโอกาสทางการศึกษาส่วนใหญ่ก็จะได้ทำงานทำการที่ดีๆ มีหน้าที่การงานที่ดีๆ อยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพ ส่วนประสิทธิภาพนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ทุกสรรพสิ่งนะครับต้องมีการพักผ่อนต้องมีการดูแลกัน อย่างเช่นตามติดชีวิตไก่ป่าในวันนี้นะครับ ก็มีการนอกเหนือจากเวลาทำมาหากินแล้วก็จะได้เวลาตอนเที่ยงก็ต้องเข้าพักร่ม ส่งเสียงพูดคุยกันตามภาษาไก่นะครับ ปู่ก็ไม่เข้าใจภาษาไก่ก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูแล้วก็มีความสามัคคีกันดี ได้ต้นไม้ร่มไม้ ได้ริมบ่อน้ำ เอ่อ ด้วยความร่มรื่น ก็มาพักผ่อน มีเสียงก็เรียกว่าเสียงต้อย เสียงหวีด เสียงร้องเรียกกัน ก็เข้ามาพักร่ม บางตัวก็ บินขึ้น พักข้างด้านบน เพื่อรับลมคิดว่าปู่นึกไปเองนะคิดว่าน่าจะขึ้นไปรับลมอยู่ที่สบายสบาย ส่วน ที่เหลือก็คุยเขี่ยกันไป นะครับพักผ่อนอยู่ในแต่ที่ร่มดูแล้วก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับชีวิตสัตว์เล็กในป่าโปร่งชีวิตสัตว์เล็กในป่าใกล้บ้าน เป็นเชิงอนุรักษ์นะครับเป็นเชิงอนุรักษ์ไม่ได้ให้อาหารทุกวันแต่ก็มีอาหารวางไว้ให้ในที่ที่ไม่มีใครรังแกไม่มีใครรบกวนนะก็มีเวลาเขาก็ออกมากิน กินเสร็จเขาก็คุ้ยเขี่ยไปตามภาษีภาษาไปอยู่ในรูปแบบของ สัตว์ป่า ก็มีมากมายนะครับเข้าใกล้ไม่ได้แต่ก็ไม่กลัวคนมากมายเท่าไหร่นัก เนื่องจากผู้คนได้มีเอาอาหารไปวางให้ด้วยก็เลยมีความคุ้นขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ครับมีฝูงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ มาพักร่มหลังจากที่คุ้ยเขี่ยหากินจนอิ่มท้องนี่นะครับ ก็ดูมีความสุขไปตามภาษานะครับมีความสามัคคีนี่นะครับคือความสามัคคีดูแลซึ่งกันและกันมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน การเป็นอยู่ก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ สังคมหมู่หมู่มวลมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับหากมีความรักมีความเข้าใจ มีความผูกพันมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ทุกสรรพสิ่งทุกสรรพชีวิตก็อยู่อย่างกันมีความสุขนะ ในสังคมของโลกมนุษย์มีทั้ง ผู้สละแล้ว หมายถึงมีทั้งพระ จะสละจริงหรือไม่ไอ้นั้นก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่ง มีทั้งผู้ที่บริหารประเทศทำให้ประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีทั้งผู้ให้และก็มีทั้งผู้รับ นะครับมันเป็นธรรมดา ของสังคมมนุษย์นะครับต้องมีผู้ให้และก็มีผู้รับ ให้เพื่อให้ผู้รับได้มีความสุขและดำรงชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสง่าผ่าเผยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามารับชม ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ